รักหวาน 5 ปี ดาราสาวสุดฮอตนับถอนหลังเตรียมเป็นเจ้าสาวอีกคนแล้ว นับถอยหลังใกล้ถึงวันวิวาห์เข้าไปทุกทีแล้วสำหรับว่าที่บ่าวสาวอย่างยิปซีคีรติกับ เฟ้นหนุ่มต่างชาตินิโคลัสฮอโดยวันวิวาห์ของทั้งคู่จะถูกจัดขึ้นในวันที่ 24 กันยายนนี้ งานแต่งงานจะจัดขึ้นที่ริมทะเลสุดโรแมนติก ซึ่งเป็นสถานที่ทั้งยิปซีและนิกชอบมาก ล่าสุด วันที่ 20 กันยายน ยิปซีได้ออกมาโพสต์โมเมนต์คู่กับเฟ้นหนุ่มพร้อมทั้งเขียนเข็บขันว่า 5 year ago you happened to me. Thank you for a beautiful journey, love, romance, endless support, and friendship. A few days to our wedding, can't wait to marry you. Love you กะ 5 ปีที่แล้ว เธอ เกิดขึ้นกับฉัน ขอบคุณสำหรับการเดินทางที่สวยงาม ความรักความโรแมนติกการสนับสนุนอันไม่มีที่สิ้นสุด และมิตรภาพ อีกไม่กี่วันจะถึงงานแต่งงานของเรา แทบรอไม่ไหวที่จะแต่งงานกับคุณรักคุณนะ